ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเราพบว่าเม็ดเลือดขาวจะมีการหลั่งสาร TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มากกว่าปกติ สารทั้ง 3 ตัวนี้ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นนะคะ
ครับบิมสูตรสีชมพูของเรานะครับอาจารย์ก็สามารถที่จะลดสารทั้ง 3 ลงมาได้อย่างชัดเจน เมื่อรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลา
ค่ะ
15 วันนะครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะแสดงได้กราฟได้ด้วยกราฟอย่างนี้ครับเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินบิมสีชมพูกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับซึ่งเป็นสีชมพูจางนะครับชัดๆ
อือฮึ
อย่างนี้ TNF alpha มาตรฐานจะเป็นอย่างนี้ครับ interleukin 6 interleukin 7 ก็ระดับแค่นี้นะครับแต่คนที่กินรับประทานบิมสูตรสีชมพูของเราจะสร้างแค่นี้เองนะครับแล้วก็เกินครึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นลดลงชัดเจนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็การลดลงของสารทั้ง3นะครับก็จะทำให้ความรุนแรงการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆลดลงไปด้วยอย่างเช่น
อือฮึ
SLE ผื่นคันทางผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษ ซึ่งก็คล้ายไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับโรคสันนิบาตแผลในปากตับแข็งและหอบหืดด้วยนอกจากนี้ครับสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลของเราก็คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งสกัดมาอย่างเอาแต่ยอดของมันแล้วบรรจุในแคปซูลนะครับยังมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะครับซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำในข้อต่างๆทำให้เกิดอาการดีขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วย